โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Garena ฟีฟาย นะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมก็มีเอ่อท่าเปิดตัวของเก้าหางเข้ามานะ ซึ่งผมจัดแน่แต่ดูเพชรผมในตอนนี้ดิยี่สิบหกเพชรเอ้ย ก็เดี๋ยวขออนุญาตเติมนะเอ้ยขออนุญาตเติมสักครู่นะครับก็ใครที่สนใจที่จะเติม add ไลน์สอบถามได้นะครับผมมีหลากหลายราคาให้เลือกนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเพชรสักครู่นะครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบ อ่ะสามสิบสองอ่ะ ยังไม่ถึงสามสิบสองหรอกแต่ประมาณอีกไม่กี่วิก็สามสิบสองแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะดูว่า เพชรเนี่ยนะครับผมจะเข้าตอนกี่นาทีนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรเร็วนะผม คือร้านผมนี่คือสุดๆละคือเติมเร็วสุดละแถวละ นะครับแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่านารูโตะผมจะเก็บแค่ chapter หนึ่งเท่านั้นนะครับ chapter สองสามเนี่ยผมขอข้ามไปก่อนนะ เออเพราะมันเปลืองเกินไปนะครับผมซึ่งผมก็ไม่ใช่ Free Fire Creator หรืออะไรนะ ก็เป็นผู้เล่นธรรมดานี่ไงเข้าละ เห็นไหมไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะยัง สิบเอ็ดโมงสามสิบเอ็ด อยู่เลยนะครับเป็นไง ของจริง แล้วเปิดเลย ตอนแรกอะ ผมเปิดไปสามช่องสามช่องก็จะเท่ากับแปดสิบเพชรประมาณนั้นนะก็ เดี๋ยวเรามาบวกกับ สามพันเจ็ดร้อย นี่ด้วย ว่าเราจะโดนเท่าไหร่ดูดูดูตอนโดด นี่ชี้ชี้ปุ๊บปั้งแล้วสะบัด สะบัดเสร็จปุ๊บฟันจิ้วว่าโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บแล้วหลบโป้งนี่ไง แล้วสไลด์ลงมาอย่างแอคอย่างเฟี้ยวแล้วเปิดเลยอืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยเขินเปิดดิ เปิด เปิด เปิดแม่งเอ้ยเออไม่ต้องเหมาเว้ย ไม่เหมาเว้ย ไม่เหมาเว้ยไม่เหมาเว้ยเอ้ยวู้ย จี เอ็ม เว้ยไม่เหมาเว้ยโอเคครับผมก็ เอ่อลดไปอีกประมาณแปดร้อยเพชรนะครับ เออลดลดไปอีกประมาณแปดร้อยเพชรก็ประมาณแปดร้อยแปดสิบเพชรนะ ว่าตอนแรกมีสามพันเจ็ด สามพันเจ็ดเหลือสองพันห้าเออประมาณแปดร้อยเพชรไหม แปดเก้าร้อยเพชรประมาณนี้นะครับนี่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 เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูเลย ไปไหนอ่ะนี่ไง นิ้ว ดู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 นี่ดูนี่ปั๊บ นี่ นี่ กระโดดไปไหนหาย ปั๊บหวนปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่โอ้ โคตรแอค จริง แอคจริงนะครับ ซึ่งมีแจกจุด เอ้ย มีแจกชุดจิระยะฟรีด้วยนะ แต่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็อีกตั้งสามร้อยกว่าแต้มเนาะ โอ้ย ผม ผมไม่รู้ว่าผมจะทันหรือเปล่า เออ อีกสิบสี่วันเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ นี่ไงเล่นหกร้อยกว่านาที ผมยังไม่ครบเลยนะครับ โอเค ก็คลิปนี้มีประมาณนี้แหละนะครับผม มาก็หมดไปประมาณแปด แปดเก้าร้อยเพชรนะครับผม ประมาณนี้ ใครที่สนใจอยากเติมเพชรนะครับผม ติดต่อแอดไลน์ผมได้นะครับผม ใครที่อยากเติมเพชรนะครับ เม้นไว้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมแปะไอ ไอดีไลน์ผมไว้เลยแล้วกันนะครับผม เจอกันครับผมคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการรีวิวแล้วนะ แบบ โอ้ย แม่งสวยขนาดไหนนะครับผม โอเค ไว้เจอกัน